บรรยากาศก่อนการวิ่งนะครับ ที่จุดสตาร์ท อันนี้อยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ได้เห็นนะครับ ปล่อยตัวตอนตีห้าครึ่งนะครับ
แล้วก็ในลำดับต่อไปนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
ตอนนี้ก็รออยู่อีกประมาณห้านาทีจะมีการปล่อยตัวนะครับมีนักวิ่งเยอะพอสมควรนะครับ ด้านหลังนะครับ
ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร และท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่จะให้เกียรติปล่อยตัวนักวิ่งในเวฟที่หนึ่งขึ้นสู่เวทีเลยครับ อันนี้ยังถือว่าไม่เป็นทางการนะครับ
โอเคครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวจะมีการ
ยังไม่ใช่พิธีเปิดนะครับ
ปล่อยตัวนะครับ อีกสักครู่ครับ
ก็พิธีเปิดของเราจะเริ่มในเวลา หกนาฬิกานะครับ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านบุญช่วยน้อยสันเทียนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ใส่เสื้อสีส้มนะครับ
นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของการจุดสตาร์ทนะครับ
ให้เกียรติปล่อยตัวนักวิ่งในเวฟที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีเลยนะครับ
จุดสตาร์ทนะครับ อีกสักครู่ก็คงจะมีการปล่อยตัวนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ นักวิ่งบรรดานักวิ่งครับ เยอะพอสมควรนะครับ อายุ ช่วงอายุ อันนี้ก็จะไปรวมตัวกับ ทีมงานก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับมีนักวิ่งในประเภทมินิมาราธอนป้ายบิวสีขาว ตัวเลข ยี่สิบ สามสิบ และ สี่สิบ ท่านไหนที่อยู่ทางนอกเกตไหมครับ เขาจะปล่อยตัวกันแล้วนะครับ เวฟที่หนึ่งมินิมาราธอนรุ่นอายุยี่สิบ
โอเคครับ
สาม